วันนี้ขอเปลี่ยนสถานที่นิดนึงจ้า วันนี้นะคะ นี่วันนี้นะคะใส่เสื้อค่ะ เสื้อผ้าไทยนะคะ ตัวนี้เป็นปกเทเลอร์นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าที่ถามเข้ามานะคะ ว่าเสื้อของเรานะคะ มีทรงไหนบ้างอะไรยังไงเนาะเนี่ยค่ะนุ่มใส่วันไหนนุ่มก็จะแนะนำทีละทรงแล้วกันเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นปกเทเลอร์นะคะแล้วก็ยกไหล่นิดนึงน่ารักน่ารักนะคะคุณลูกค้าเสื้อผ้าไทยค่ะ เสื้อผ้าขาวม้าค่ะ สวยๆเลยค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงค่ะไม่ไกลเลยเพราะว่าอยู่ในใกล้ๆปั๊มเรานี่แหละค่ะ อยู่ในปั๊มเราเลยนะปั๊มก็อยู่ในค่ะอยู่ติดอเมซอนเนี่ยค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปดนะคะยังไงก็อย่าลืม add ไลน์มานะ อยากตัดเสื้อนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตัดเสื้อนะคะ เสื้อผ้าขาวม้าเสื้อผ้าโสร่งนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ แต่อย่าลืม add ไลน์นะคะ M A L I ศูนย์สี่หนึ่งหก ค่ะ ตัวอย่างเสื้อนะคะจะอยู่ในไทม์ไลน์นะคะ พอ add ไลน์เข้ามาปุ๊บนะคะแล้วก็กดเข้าไปดูในไทม์ไลน์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะคะ จะมีแบบเสื้อทรงต่างๆนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมนะคะเนี่ยก็ต้องนุ่มก็ต้องขอ ขอฝากนะคะ ขอฝากช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วก็เพจนะคะ เพจแม่มะลิผ้าไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สนใจนะคะสินค้านะคะ เสื้อผ้านะคะ รับตัดเสื้อผ้ารับตัดเสื้อทีมนะคะทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะชอบทรงไหนชอบทรงไหนก็เข้านะกดติดตามช่อง YouTube ก่อนนะแล้วก็ลองเลื่อนดูนะคะ ลองเลื่อนดูนะทรงเสื้อที่นุ่มใส่ทุกวันเนาะเพราะว่าตอนอัดคลิปนุ่มก็จะอธิบายก่อนว่าตัวนี้จะเป็นทรงอะไรอะไรยังไงนะคะ คุณลูกค้าก็ทักเข้ามาได้เลยนะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะจ๊ะโอเคค่ะบ๊ายบาย